นี่น่าจะเป็นฝนแรกของวันนี้นะครับ จากที่ว่า ฝนร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เจอแดดด้วยนะครับตอนนี้นะครับ ผมจะบอกว่า ผมหยุดวิ่งไม่ได้เลยนะครับ ผมหยุดปุ๊บ ตะคริวกินขาทันทีเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อือนี่นะครับโอ้ คิวกินนะครับตอนนี้
ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนึ่งคุง Running นะครับสำหรับวันนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอแม่แจ่มนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ผมก็ มาถึงบริเวณที่จัดงานแล้วนะครับ เป็นงานวิ่งเทรลรายการ UTCM นะครับ ซึ่งผมลงระยะ หกสิบห้า กิโลเมตรเอาไว้เดี๋ยวผมจะไป รับบิบกับรับเสื้อก่อนนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ
รุ่นใหม่สีใหม่แบบใหม่นะไปติดตามกันได้นะครับทั้ง Trail Nation แล้วก็ Zoo Sport นะครับพัดโดนตัวเราเนี่ยเสื้อกันฝนช่วยได้นะครับ
อ่าใช่ใช่
บอกแล้วฮะ
แล้วก็รวมถึงใครที่ไม่ใช่สาย
หกสิบห้ากิโลนะคะ ชื่อถูกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปรับเสื้อด้านนู้นเลยค่ะ
ครับตอนนี้ก็รับบิบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
อาจเจ็บซองเจลหรือว่าทำให้แม่แจ่มสกปรกนะคะ
Five, four, three, two, one, go!
และ นะ
Enjoy it, enjoy the race.
สนุกสนุกนะคะ
Enjoy, enjoy,
ปลอดภัยกับ
enjoy.
ที่มั่นใจค่ะ
สู้ๆนะครับสู้ๆครับ Enjoy the race. สู้ๆครับ
ครับตอนนี้ ผมก็ วิ่งมาได้ระยะทาง เก้ากิโลเมตรกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมอยู่ อันดับหนึ่ง Overall นะครับ ของระยะ หกสิบห้ากิโลเมตรนะครับ เดี๋ยว ที่หนึ่ง ที่สองตัวจริงก็คงจะ กลับมาแซงคืนนะครับ เส้นทางลงเนินนะครับ ตอนนี้ วิ่งครับ วิ่งได้วิ่งนะครับ นี่นะครับสภาพโคลนณกิโลเมตรที่ สิบกว่านะครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็ มาถึงท้ายขบวนของ ระยะหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรแล้วครับณกิโลเมตรที่สิบห้านะครับณตอนนี้เราก็ลงมาถึง ไร่สวนลำไยนะครับ ด้วยระยะทางสิบห้ากิโลเมตร คาดว่าเดี๋ยวคงจะใกล้ถึงจุด checkpoint นะครับ เดี๋ยวก็ จะมา ดูอันดับกัน แบบเป็นทางการนะครับ ตอนนี้มาถึงจุด checkpoint แล้วครับ เรียบร้อยครับตะคริวครับ รอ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  คิวกินนะครับตอนนี้ ลุกไม่ได้เลยนะครับ ฝรั่ง Overall สามครับ แซงผมไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ผมก็ล่วงมาอยู่ อันดับที่สามนะครับ ตะคริวแบบโอ้โห กล้ามเนื้อยุบเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยนะครับ เส้นทางก็ ยังขึ้นเนินต่อไปเรื่อยๆเป็นทางลูกรังแบบนี้นะครับ
มาเสริมป้ายหน่อยครับ เดี๋ยวถ้าอะไรเสร็จก็ ไปด้านบนครับ
ข้างหลังข้างหลัง ครับขอบคุณครับ
อันนี้อะไรพี่แตะพี่หมอหรือว่าอะไรใช่ไหมครับ
แต่พี่หมอครับ
เป็นไงพี่แตะดีไหม
ครับผมก็ใส่อย่างเงี้ยประจำครับ ครับ ตอนนี้ก็ เข้าสู่โลที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เริ่มจะมีบรรยากาศของทุ่งนาแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยนะครับ เป็นทางลูกรังขึ้นมาแบบ ชันๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีผมอยู่คนเดียว ใน ในระยะ หกสิบห้ากิโลเมตร คาดว่าผมจะอยู่ Overall อันดับสามนะครับ ก็ มีฝรั่ง แซงผมไปเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ขึ้นไปเป็นอันดับสองส่วนที่หนึ่งเป็นใครไม่รู้นะครับผมยังไม่เห็นเลยครับ วิ่งไวมากครับ ตอนนี้ก็ เป็นเส้นทางดาวฮิลยาวนะครับ จะมีหินลอยเมื่อกี้เป็นโคลนนะครับ ลื่นมากๆ ประกอบกับ เส้นทางนี้มีนักวิ่ง ระยะ หนึ่งร้อยไมล์กับ ระยะหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตร วิ่งผ่านไปกันแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ทางค่อนข้างจะเละนิดหนึ่ง ในตอนนี้ระยะเส้นทาง สามสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็น เส้นทาง ผ่านเข้ามาในป่านะครับ เป็นทางดินลูกรังแบบนี้ครับ ก็ เป็นเนินน้ำเนิบสลับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ถ้าดูจากกราฟแล้ว ยังต้องขึ้นอีก สูงเลยนะครับ นี่ครับ ดูเส้นทางขึ้นไปอีกแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นฝนแรกของวันนี้นะครับ จากที่ว่า ฝนร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เจอแดดด้วยนะครับ เพิ่งจะเจอฝนตอนนี้นะครับ ครับตอนนี้ ก็ ใกล้จะถึงจุด checkpoint แล้วนะครับ บนหมู่บ้านป่าปงเปียงนะครับ นี่ครับถึงจุด checkpoint แล้วนะครับ
Sorry, madam. Sorry. Do you have your friend on the one hundred mile เปล่า I I found I found the lady อ่ะ
เอออันดับเช็คได้ไหม
อ๋อ
อ่า
หกสิบห้า ร้อยห้าสอง
จุดนี้เป็น นาขั้นบันไดป่าปงเปียงนะครับ ครับตอนนี้ตะคริวเล่นผมอีกแล้วนะครับ ดุกดิกๆเลยนะครับก้าวขา ก้าวขาแทบไม่ออกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะบอกว่า ผมหยุดวิ่งไม่ได้เลยนะครับ ผมหยุดปุ๊บ ตะคริวกินขาทันทีเลยนะครับ เมื่อกี้ลองแล้ว โอ้โห จำเป็นต้องจอกต่อนะครับ ก็เป็นทางดาวฮิลลงไป ยาวๆสักพักนะครับ จะหยุดก็หยุดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ตะคริว เล่นขาผมแล้วครับ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ หน้าป่าข้าวโพดตรงนี้ช่างภาพเยอะมากนะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงสุดเนินนะครับ จะเป็น ทางดาวฮิลแบบ วิวสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นป่าข้าวโพดนะครับ ตอนนี้ออกจากป่ามาแล้วครับ มาเจอไร่ข้าวโพดนะครับ โอ้โห วิวสวยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เติมน้ำ กินอะไรเรียบร้อยครับ ไปกันต่อครับ ครับตอนนี้ดูจากกราฟแผนที่ จะเป็น เนินเขาลูกสุดท้ายนะครับ ซึ่ง ชันยาวๆเลยนะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยนะครับ ค่อนข้างจะรกทึบนิดหนึ่ง นะครับ ก็มี ริบบิ้นติดอยู่ เห็นได้ชัดเจนนะครับ โอ้โห ครับทางลงช่วง อือหือ ช่วงดอยสุดท้ายนี่ครับ นู่นเลยนะครับ แล้วก็ดูทางครับ มันเป็นโคลนนะครับ ผมคิดว่ามันต้องมีคนสไลด์ลงไปแน่นอนนะครับ คือโอ้โห อือหือ ต้องค่อยๆลงนะครับ เนี่ยครับเป็นรอยสไลเดอร์ชัดๆเลยนะครับ มีคนเอาก้นถลายลงไปแน่นอนครับ ครับทางลงตรงนี้ชันมากนะครับ สามารถสไลเดอร์ลงได้เลยนะครับ เว้ย โอ้โห คือถ้าฝนตกนี่ เรียบร้อยครับลื่น พูดไม่ทันขาดคำนะครับ โอ้โหมันลื่นมากๆเลยครับตรงนี้ ผมก็ดันเก็บไม้โพแล้วด้วยนะครับ ดูท่าว่า ต้องลองสไลด์ลงไปนะครับ อือหือ นะครับ นี่นะครับลงมาอีกนิดหนึ่งก็จะเจอ ลำธารพอดีนะครับ โอ้ คงต้องล้างแล้วครับ โคลนแบบ ตอนนี้ เส้นทางก็ยัง ขึ้นเนินแบบยาวๆนะครับ ผมก็เดินแบบยับๆผมคิดว่าคงไม่มีใครวิ่งหรอกครับณช่วง ตอนนี้นะครับ นี่ครับ ก็ ดินก็จะ เป็นดินโคลนลูกรังแบบนี้ครับ ทางค่อนข้างจะลื่น วิ่งยากด้วยนะครับ นี่นะครับ เละเทะมากเลยนะครับทาง ตรงส่วนนู้นก็จะเป็น นาขั้นบันไดนะครับ ตรงนี้ลงมาเจอป้ายนะครับ ป้ายระยะหกสิบห้าตรงไปนะครับ ส่วนหนึ่งร้อยไมล์หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยไมล์ลงข้างล่างนะครับ ผมก็จะไปทางนี้ต่อ นี่นะครับ วิวนะครับ วิวสวยงามมากนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นไร่ข้าวโพดนะครับเต็มดอยเลยนะครับ ส่วนทางนี้ก็ ดูจากกราฟแล้วก็ เป็นเนิน อีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะเป็นทางลง ล้วนๆเลยนะครับ จะไม่มีทางขึ้นเนินอีกแล้ว ถ้า หมดเนินข้างหน้านี่นะครับ ตอนนี้มี คนตามหลักมา หนึ่งคนนะครับ ซึ่ง ก็คือที่สี่นะครับ ผมหมดแล้วครับ ก็ คงไม่ได้ที่สามแล้วนะครับเดี๋ยวให้เขานำ แซงไปเลยนะครับ ก็ น่าจะเข้าที่สี่นะครับ ตามสภาพครับ เย้ครับตอนนี้ก็ออกมาถึงถนนแล้วนะครับ ก็จะมีริบบิ้นอยู่ข้างหน้านู้นครับ ครับตอนนี้ผมหลงทางมานะครับ มาผิดทิศนะครับ ความจริงแล้ว มันจะต้องออกไปทางซ้ายนู่นนะครับ เลยมาเกือบหนึ่งกิโลเมตรเลยนะครับ ครับ มาเจอ เอส พี สิบห้า นะครับ หนึ่งซึ่งน่าจะเป็น จุดสุดท้ายนะครับ ผมก็ นี่ครับได้แตงโมมา อีกอีกประมาณสิบกิโลเมตรก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีก ประมาณหกกิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงเส้นชัยนะครับ วิ่งง่ายๆสบายๆนะครับ ครับช่วงห้ากิโลเมตรสุดท้าย ก็จะตัดเข้าสู่ เส้นทางเทรลอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็น ป่าข้าวโพดนะครับ ก็เหลือระยะทางอีก ห้ากิโลเมตรสุดท้ายนะครับ คาดว่า ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ครับตอนนี้ฝนก็ ตกลงมาแบบแรงเลยนะครับ ผมก็ อยู่ตรงหน้าช่างภาพพอดีครับ ตอนนี้รอช่างภาพเซตกล้องครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็มาถึง เส้นชัยแล้วนะครับ ตรงนี้ จุดข้างหน้า เส้นชัยนะครับจะได้ยินเสียงประกาศอยู่นะครับ
โอ้
ครับตอนนี้
อันดับสามอันดับสามอันดับสามมาแล้วอันดับสาม
ตอนนี้ก็มาถึงเส้นชัยแล้วนะครับ
ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชาย มาแล้วผู้ชายมาผู้ชายมา อันดับสามมาแล้วค่ะ เย้ยินดีต้อนรับกลับสู่เส้นชัยค่ะ ว้าวในที่สุดคนไทยก็มาถึงเป็นอันดับแรกสวัสดีค่ะคุยด้วยหน่อยสิคะพี่ยุทธการพี่ยุทธการคนที่ไหนคะ
ครับ ครับ คนเชียงใหม่นะครับ
คนเชียงใหม่กับเจ้าอุ้ยสุดยอดเลย
ครับ
อันนี้หกสิบห้าโลแรกกับเจ้า
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้วิ่งกี่โลวิ่งร้อยโล
ร้อยโลครับ
เฮ้ยนั่นเห็นไหมล่ะ บอกว่าหกสิบห้าโลแรกแต่ผ่านร้อยโลมาแล้วเอาสิ ดีใจไหมคะกับผลงานในวันนี้พี่ยุทธการอันดับสามค่ะ เป็นไงคะผลงานวันนี้
ก็
พอใจไหมคะจริงๆอยากได้ที่หนึ่งใช่ไหมคะแต่ปัดแข้งเข้าปัตันเนาะ
ใช่ครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะในระหว่างวิ่งได้เห็นคนที่สองบ้างไหมมีโอกาสแบบว่าไล่ไล่ไล่บ้างไหมคะ
ตอนแรกตอนแรกอยู่ ตอนแรกอยู่ข้างหน้า
อ่า
แล้วโดนเก็บไปทีหลัง
โดนเก็บโอ้ยเขามาเก็บตรงไหนคะขึ้นคานหรือว่าตรงไหนอ่ะ
เอ่อ บนดอยนะครับ
บนดอยเหรอคะสองคนแซงพี่ไปเลยเหรอตอนแรกพี่เป็นที่หนึ่งเลยหรือเปล่าคะ
อืม
ที่หนึ่งไม่แน่ใจนะเพราะว่า
อ่า
ตอนตอน checkpoint ตอน checkpoint นี่ถามว่ามีอยู่คนหนึ่งนี่นำไปไกลมาก
อ่าที่หนึ่งห่างอยู่ค่ะเป็นชั่วโมงอยู่เนาะ
ไกลมากนะ
อ่าโอ้แสดงที่สองก็มาเก็บที่โอ้ยเสียดายแล้วตามทันไหมเขามาแซงตอนเราเข้า ซี พี เรามัวแต่กินข้าวหรือยังไงคะ
ไม่ขึ้นเลยครับ
ไม่กินเลย
ไม่ขึ้นเลย
จริงอ่ะ
แต่เจลแล้วก็มายาวเลย
แล้วเขาแซงระหว่างทางอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับใช่ครับ
โอ้แล้วตามไหม
ตามไม่ไหวครับบอกปล่อยไปแล้ว
พยายามแล้วเนาะเราก็ต้องไป pace เราเดี๋ยวตามเราจะหมดไปเปล่าๆนะคะ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนั้นคิดว่าถ้าหมดจากงานนี้คิดว่าต้องไปปรับตรงไหนเพิ่ม
หลบทันครับ ก็ต้องไปซ้อมดอยเพิ่มครับ
นะซ้อมในเพิ่มเนาะเชียงใหม่เราดอยนักอยู่แล้วนะเจ้า
ครับ
ยังไงก็ยินดีด้วยกับอันดับสามที่ยุทธการจากเชียงใหม่ค่ะขอเสียงปรบมือหน่อย ยินดีด้วยนะเจ้า
มิสเตอร์รามาแอฟตา รามาสนา The Blue Corner เอ่ออันดับสามนะครับ พี่ยุทธการมานะ
พี่ยุทธพูดน้อยต่อยหนักค่ะ ยินดีด้วยนะคะอันดับสามในระยะหกสิบห้ากิโลค่ะ
ครับผม
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวิ่ง รายการ UTCM ด้วยระยะทาง หกสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งผมก็เข้าเป็นอันดับที่สามนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด เก้า ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ซึ่งก็ ติดอันดับ Overall ที่สามนะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่น่าประทับใจ พอสมควรนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ